มีอะไรจ๊ะ
มาจากสุพรรณเจ้าค่ะ
เคยมายัง
เคยมางานลงเสาเอกงานบวงสรวงพระ
มา 29 เหรอ
ปฏิบัติธรรมค่ะ
สาธุโมทนาด้วย
นี่มาครั้งที่สองจะไปกรุงเทพเลยแวะมากราบหลวงพ่อก่อนเจ้าค่ะ
จะเข้ากรุงเทพเลยแวะมากราบก่อนครับ
มาจากจังหวัดอะไรลูก
สุพรรณบุรีเจ้าค่ะ
สุพรรณบุรีนี่เหรอ
ค่ะ
สาธุ อยู่แถวไหนสุพรรณบุรี
อยู่ก่อนถึงดอนเจดีย์เจ้าค่ะ
ตอนถึงดอนเจดีย์อ๋อจำได้แล้วคือพูดนี่
เจ้าค่ะ
แล้วเป็นไงบ้าง จะไปพิธีไหนอีกอะ
ก็จะไปทำธุระที่กรุงเทพรู้สึก แน่นข้างในเจ้าค่ะหลวงพ่อ
องค์ข้างใน
ค่ะ
องค์ข้างในมาเลยชื่ออะไรบอกมา อ๋อชนะมา องค์ในเชิญเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เสด็จมาแล้ว โปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์ สาธุ พระแม่มาแล้วพระแม่อะไรใครมาด้วย
ไม่มีครับมาคนเดียวขอรับ
มาเดี่ยวเลยเหรอสาธุ
ครับผม พูดไม่ได้ครับ
ยังพูดไม่ได้พูดเลยดีกว่าจะ พุทธังเปิดฟ้าเปิดจักรวาลเปิดแผ่นดินเปิดบาดาลธัมมังเปิดฟ้าเปิด แผ่นดินเปิดจักรวาลเปิดบาดาลสังฆังเปิดทุกทิศทุกทางเปิดอายตนะทั้งหมดความศักดิ์สิทธิ์จงบังเกิดขึ้นหูเปิดแล้วตาเปิดแล้ว ลมหายใจเปิดแล้ว วาจาเปิดแล้วพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งพระหัตถ์เปิดแล้วขอเสียงทั้งหลายจงไหลออกมาเปิดแล้ว ปัญญาเปิดแล้วหูได้เปิดแล้ว สาธุอ้าว ตาที่สามเปิดแล้วตาที่หนึ่งที่สองเปิดแล้วลมเปิดแล้ววาจาปากเปิดแล้วเสียงเปิดแล้วอ้าวขอเชิญเปล่งวาจาด้วยเป็นผู้ใดเอ่ย เทวดาท่านใด เป็นชายใช่ไหมหรือเป็นหญิง เป็นเจ้าแม่พระแม่หรือไง
สาย
องค์ไหนเขาเคยบอกว่า
ไม่เคยครับ น่าจะเป็นสาย
พระตะ
ครับผม
เส้นผายพระตะใช่ไหม หรือสายพญานาคสายพระตะสายพระตะ เป็นพ่อแม่ใช่ไหมหรือเป็นชายใช่ไหม
ศิวะเปล่าครับ
ช่วยบอกด้วย
ใช่ไหมครับใช่ปู่ศิวะไหม ท่านี้
สาธุ ขอบารมีเต็มเปี่ยม ขอให้การโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์ เป็นไป อย่าง ยิ่งใหญ่เป็นไปด้วย ความสำเร็จทุกประการ สาธุสาธุสาธุ สาธุ เป็นพระแม่ กวนอิมหรือเปล่า เป็นพระแม่กวนอิมสาธุ เป็นญาณบารมี แห่งพระโพธิสัตว์อนุโมทนาด้วย สาธุสาธุขอให้มีบุญบารมีอันเต็มเปี่ยมโปรดสัตว์ได้ บรรลุตามความปรารถนาทุกประการด้วยเถิดเรียบร้อยลางได้พรแล้วเดี๋ยว อีกไม่นานวาจาจะเปิดแล้วตามนี้ เรียบร้อย สาธุเธอนับถือองค์ไหนอยู่จ๊ะ
ถือองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมค่ะ
พระแพรที่สัตว์กวนอิม
ก็มีทุกสายเลยเจ้าค่ะ
สายพระตะก็มีครับ
สายพระตาก็มีเหรอ
ทุกสายครับ
หญิงหรือชายหรือหญิงหรือชาย
มีพระแม่อุมาพระแม่รัศมี
อ๋อพวกพ่อแม่อุมาแม่รัศมีใช่ไหม
เทพพระศิวะมีปู่ฤาษี
อ๋อสาธุดีแล้วพ่อศิวะก็มาด้วย
มีทุกองค์ มีทุกองค์เลยเจ้าค่ะปู่ฤาษีก็มีเจ้าค่ะ
ปู่ฤาษีก็มีอีก
ปู่ฤาษีครับผม
แล้วแต่ว่าเทศกาลอะไรจังหวะไหนท่านก็จะเสด็จมากันเองใช่ไหม
ค่ะท่านจะมาเวลาเราสวด
ที่บ้านเป็นตำหนักก็ป่ะ
ก็มีหิ้งค่ะ
เป็น
มีหิ้งพระก็คือทางจีนก็มีทางพุทธก็มีพระตะก็มีใช่ไหมครับ
มีหิ้งพระสาธุ ดีละ มีทุกอย่างแล้วเป็นมานานยังลูกเอ๋ย
เป็นมานานแล้วเจ้าค่ะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่จ๊ะ
หลายปีแล้วเจ้าค่ะจะแน่นอยู่อย่างเงี้ยนะคะข้างในแน่น
เหรอ
มันไม่เปิดออกหรือว่าไง
ข้างใน
ไม่เปิด
มันแน่นอยู่ข้างในมันไม่เปิดออกครับ
ไม่เปิดเธอยังไม่ได้บำเพ็ญเพียรเนี่ย
เจ้าค่ะ
เธอเคยถือศีลบ้างยัง
ถือศีลนั่งกรรมฐาน
ถ้าคิดดีไม่ค่อยถือหรอก <laughs> ถือบ่อยเปล่าไปถือทีนึง
ถือค่ะ ถือศีลกินเจตลอดชีวิตเจ้าค่ะ
ถือศีลแปดอ่ะ
ถือศีลห้าเจ้าค่ะ
ศีลห้าไม่เอา <coughs> ไปถือศีลแปดสัก7 วันอ่ะ
ต้องมาถือศีลแปดไหม
ก็ว่าจะมาสื่อกรรมที่นี่เจ้าค่ะ
สาธุนั่นก็จะได้ตามนี้
พอล้างให้มันสะอาดแล้วท่านจะได้มาได้
เจ้าค่ะ
เพราะว่า
จะมาสื่อกรรมก่อนเจ้าค่ะ
เรายังไม่เคลียร์
ประมาณเดือนมีนาเมษาเจ้าค่ะ
มีนาเมษาจะมาสื่อกรรมครับ
ยินดี ไม่มีปัญหา
ค่ะ
รีบๆเคลียร์ออกไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะได้มาเต็มที่
เจ้าค่ะ
สาธุโมทนาด้วย
ลูกขอยาวหัว
เธอเป็นโรคอะไรลูก
เอาไปฝากคุณแม่คุณยายเจ้าค่ะ
แม่เขาเป็นโรคอะไร
ฝากยายด้วยเจ้าค่ะ
เขาเป็นโรคอะไรกันคนแก่ธรรมดา
คนแก่เจ้าค่ะ คุณยาย90
เอาไป
กว่าแล้วเจ้าค่ะ
เหรอ
เจ้าค่ะ
90 กว่า
คุณยายสวดมนต์เช้าเย็นเจ้าค่ะ
แข็งแรงคุณยายลุกขึ้นมาวิ่งได้เลยตามนี้เอาไปให้แม่กิน ไปได้ ไปขอพร ปู่อนันตนาคราช อ้าว